สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับ แปดแปดแปด พารวยคือเก่าเนาะจ้ะแม่จ๋าเป็นจั่งใดเนาะจ้ามื้อนี้อ่าผ่านหวยลาวมาแล้วก็คงสิมีหลายเออผ่านหวยไทยมาแล้ว <coughs> โอ้ยโทษหลายๆก็สิมีหลายคนโชคดีเฮกันอยู่เนาะจ้าเนาะเพราะว่าแปดแปดแปดปล่อยออกไปชุดล่างสาม สองตัวล่างแตกเนาะจ้ะเก่าๆเนาะมื้อนี้ก็บ่ต้องเว้าหยังหลายแม่มีแนวทางของลาวพัฒนาเนาะจ้ะงวดประจำวันที่สามเดือนสี่ปีสองพันห้าร้อย อ่าหกสิบหกมาฝากแม่ๆคือเก่าเนาะจ้ะเป็นแนวทางเด้อจ้ะเราเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเนาะจ้ะสำหรับสายอ่าข้ออ่าแฟนคลับลาวของเฮาเนาะจ้ะมื้อนี้พามากินตำลาวแซ่บๆเนาะแม่เนาะสั่งตำลาวแซ่บๆรอเลยจ้ะมื้อนี้อ่ามีตัวเด่นเนาะจ้ะมีตัวเด่นตัวบ่เด่นมาฝากแม่ๆคือเก่าจ้าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะจ้ะผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะจ้ะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แปดแปดพารวยโชคเด้อจ้ะแม่จ๋าฝากบอกแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี อ่าหลายๆคนนะจ๊ะที่เพิ่นเพิ่งจะเข้ามาว่าสัน สิติดตามแปดแปดแปดพารวยนั่นก็คืออ่าเข้าไปในช่อง YouTube เนาะจ้ะแล้วก็พิมพ์คำว่าแปดแปดแปดพารวยแค่นี้เนาะแม่เนาะก็สิลั่นไปเรื่อยๆจ้ะก็สิเจอลูกหมีสองตัวสามตัวเนาะแม่สำหรับอ่า ช่องทางหนึ่งสำหรับแนวทางลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยของเฮาเนาะจ้ะอาแจ้งแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี เนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดนี้จะปล่อยเร็วเด้อจ้ะบอกให้เลยมีบางอ่ามีบางอ่าแม่ๆบางคนนะจ๊ะถามว่าปล่อยออกไปตอนใดคือบ่เห็นจักเทื่อล่ะไอ้คลิปไอ้สองตัวล่างหนูก็เลยบอกว่าหนูปล่อยก่อนทุกคลิปเลยจ้ะเปิดตัวรัฐบาลไทยน่ะจ้ะคือคลิปสองตัวปล่อยไปแรกๆบ่ได้มีหลายดอกแม่มีเก้าเก้ามีสามหนึ่งมีห้าเจ็ดมีหนึ่งห้าเนาะจ้ะปล่อยตอนวันที่ยี่สิบสี่แม่จ้ะนั่นแหละสันแม่ๆบ่ติดตามบ่กดไลค์บ่กดแชร์ก็สิบ่รู้เนาะจ้ะว่าก็สิพลาดไงจ้ะว่าเราปล่อยอ่าคลิป อ่ารัฐบาลนี่ออกไปมื้อใดเนาะจ้ะก็ซั้นมิฉะนั้นแล้วก็ต้องกดติดตามไว้เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าซั้นแปดแปดพารวยปล่อยออกไปคลิปแม่ๆก็สิได้เห็นกันเนาะจ้ะเนาะสิบ่ได้พลาดคือจั่งงวดที่แล้วหลายๆคนพลาดเดะแม่บอกว่าบ่เห็นเลยเพราะว่าหนูก็บ่ได้ส่งเข้าไปในกลุ่มทุก ทุกๆคนเนาะแม่เนาะส่งเป็นบางคนแค่นั้นแม่จ้ะก็บ่ค่อยมีเวลาหลายเนาะจ้ะมื้อนี้ก็อ่ะมาเจอกับแนวทางของลาวพัฒนาเนาะจ้ะแม่จ๋างวดประจำวันจันทร์อ่าที่สามเดือนสี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้ะแม่จ๋า อ่าเบิ่งเนาะบาดนี้เบิ่งจ้ะเบิ่งเบิ่ง แนวทางลาวพัฒนาของเฮาเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด เบิ่งเด้อจ้ะแนวทางลาวพัฒนาของเฮาเนาะแม่เบิ่งจ้า เด่นสามกับแปดนะจ๊ะแม่แต่ฟันเน้นๆที่แปดนะแม่จ๋าสามตัวเน้นหางเดียวนะแม่สามแปดศูนย์นะจ๊ะม้วนเลยนะแม่นะหกกลับไปเลยสามแปดศูนย์ นะจ๊ะตัวรองก็คือห้าแปดสอง สองตัวก็คือเน้นที่แปดศูนย์ แปดสาม สามศูนย์นะแม่เนาะตัวกันก็คือแปดสอง แปดห้าแล้วก็แปดหกนะจ๊ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเรานะแม่ดูนะแนวทางลาวพัฒนาของเรานะจ๊ะวันนี้นะ ดูนะจ๊ะแม่จ๋าเอาย้ำอีกที่หนึ่งจ้า เด่นสามกับแปดนะจ๊ะแม่แต่ฟันเน้นๆที่แปดนะจ๊ะดูนะจ๊ะฟันเน้นๆที่แปด สามตัวก็คือตัวนี้ก็คือสามแปดศูนย์ตัวรองก็คือห้าแปดสองนะจ๊ะสองตัวเน้นๆคือแปดศูนย์ แปดสาม สามศูนย์นะจ๊ะตัวรองก็คือแปดสอง แปดห้า แปดหกนะจ๊ะแม่จ๋าดูนะจ๊ะวันนี้สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของเราเนาะแม่เนาะ เบิ่งเด้อจ้ะแนวทางลาวพัฒนาของเฮาแจ้งแม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้ะให้กดติดตามแปดแปดแปดพารวยไว้เพราะว่าหยังเพราะว่าแนวทางรัฐบาลไทย เฮาจะ ปล่อยออกเร็วกว่าปกติจ้ะแม่จ๋าบอกให้เลยว่า ลุงณรงค์คนใจดีคุยกันแล้วจ้ะเพิ่นบอกว่าสิปล่อยให้ออกก่อนเนิ่นๆเลยจ้ะสำหรับอ่าแนวทางของรัฐบาลไทยของเฮาเนาะจ้ะสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเมษาของเฮาเนาะแม่เนาะนี่แหละจ้ะเดี๋ยวเพิ่นก็สิปล่อยออกมาอีกบ่กี่มื้อจ้ะเดี๋ยวก็สิปล่อยเร็วๆเลยจ้ะจะได้หาลอตเตอรี่กันไว้เนาะแม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้แม่ๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนเฮงๆรวยๆนอนหลับฝันดีเนาะจ้ะถูกลาวพัฒนานำกันเด้อจ้ะมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า